อันนั้นหมูดินี่
ตีนไก่ยังไม่หมดตู้เย็น
มาเบิ่งไทยเห็นนี่ได้หยังกินครับนี่ ต้มหม้อคือแท้นี่ ได้หยังกินครับ
เจ้าขาหมูครับก็เลยนี่เราได้หน้ากากหมูครับได้กระดูกหมูมาต้มซุปต้มเล้งครับ
อ๋อต้มเล้งกันบ่ครับ
ต้มเปี๊ยๆปรุงดีๆเฮ็ดแซ่บๆประสาทกินบัดที่นี่
สาธิมให้มา <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับหาแนวกินอีกแล้วครับมาเบิ่งแม่บ้านทางนี้ครับพากันฉีกใบตองเฮ็ดหยังครับนี่ พากันฉีกใบตองเฮ็ดหยัง
หมกหน่อไม้
มีเฮือนบุญเฮือนงานบ่เฮ็ดคือแท้ว่า
โอ้แม่บ้านเนาะ
โอ้หมกหน่อไม้มาซั่นครับ นี่ครับต้มหน่อไม้ไว้ทำหมก
อิหยังเอาพริกไทยเหรอ
นี่ครับฝั่งนี้ก็
หัวหมู
หัวหมูครับ หัวหมูย่างครับหน้ากากหมูครับ
พี่พลใส่พริกไทยไหมมันเป็นเหมือนฝุ่นเลย
บรรยากาศยามมื้อแลง นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน อยู่แบบบรรยากาศบ้านๆหาแต่แนวอยากแนวกินนำกันครับพี่น้อง นี่ครับหมกหน่อไม้ครับ
ไปบ้านนอก
หมกหน่อไม้ นี่ครับดูดิหมกงามบ่
คือคนน่ะ
คือคนนั่นล่ะเอ้าพูดเลย
หมกได้
<coughs> พูดได้อยากงามกับห้องงาม
เสียบไม่ซอด
นี่ครับหมกหน่อไม้ใส่หมู
ได้ไหม
หมกหน่อไม้ครับ พ่อบ้านพากันนอนถ่า
เพราะว่ามันเสียบ
มื้อนี้เป็นหน้าที่ของแม่บ้านครับ นอนถ่าแก่ครับ
จะเป็นยังเดี๋ยวเขาก็แกะห่อคือเก่า
หมกหน่อไม้
เอาเขาใส่เลย
เปิดมาดูเนาะ ฮ้อนนั่นบ่
ฮ้อนแล้วเนาะ
นี่ครับ โอ้กำลังคืน
สิเลยครับข้างล่างมันนั่นนะ
บ่
เราก็ให้
จะเหนียว จิบดีๆเด้อ
มีอ่ะ ทางนี้ได้ยังครับในทางนี้
ทอดไข่
ทอดไข่เจียวบ่
บ่ทอดไข่ดาว
ทอดไข่ดาว เขาตีสิบ่ไข่ดาว
แม่
โอ้โห ฝั่งนี้ได้เมนูทอดไข่ดาวนะครับ นี่ครับอันนี้น้ำจิ้มหมูนะครับ หลายเมนูครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องแล้วบ้านนี้ เตรียมผ้าเข่าวกินกันแล้วครับมาครับผม นี่ครับทางหนึ่ง มีสองโต๊ะครับ มาเด้อครับมาเด้อวันนี้ เตรียมผ้าเข่าวกินกันแล้วครับ
โอ้ให้ถุงใส่ตู้เย็นเลยบ่เนี่ย
หมกหน่อไม้ครับหมกหน่อไม้ คอหมูย่างครับเหลือต้มเล้งมันได้ตักมาครับถ่ายสออยู่ครับ นี่ครับ มีหมกหน่อไม้แล้วก็หน้ากากหมูย่างครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ไอ้สอมาแล้วครับ ทีเด็ดครับ นี่ต้มเล้งครับ หม้อใหญ่เลย ต้มเล้งคือต้มน้ำเนี่ย ต้มเล้งครับ เอา บ่ทันได้ใส่ไอ้ผักกันบ่อ้าย เหลือใส่ผักกับบักนาวเนาะ โอเคครับผม นี่ครับ ผักอยู่ในครก
จะปรุงเป็นถ้วยนะครับ
อ๋อ ปรุงเป็นถ้วยเนาะ มันค่อยบ่เสียบ่
แม่นครับ
โอเคครับ นะครับ บรรยากาศกินข้าวยามแลงครับ อยู่แบบบ้านๆ ครับผม นี่ครับ ต้มเล้งครับ ต้มเล้งหรือว่าต้มโครงหมูเนาะ เขาเอิ้นกัน แม่นบ่อ้าย ครับ หม้อบักใหญ่
เปื่อยๆ นะครับ
ต้มเปื่อยๆ ครับ
ทางคนกินบ่
เอาตัว ตักให้มันครบคนแล้วเนาะ บ่สิว่าลูกเมียน้อยเด้ หรือว่าตักให้บ่สิว่าเนี่ย
ซอแขนสูงอ่ะ
นี่ครับ โต๊ะนี้กินไปแล้วครับ แซ่บบ่ แซ่บๆ ครับ
ซอแขนสูงอ่ะ ตั้งแต่เอ้ยเบียร์ต้น
นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในมื้อแลง กินข้าวอยู่เถียงนาน้อย
พวกเจ้ากินข้าวยัง
บรรยากาศว่ามันอยู่บ้านนอกพี่น้อง โอ้โห ตักผักใส่แล้วก็คือ เป็นตาแซ่บแท้วะ
เขียนมาเรื่องของไอเขียนอะไร
ต้มเล้งครับ ใส่น้ำเข้าไปบัดนี้ อื้อหือ โอ้โห
เนี่ย เขียนมาแล้วป้อนนะ
ยาง บ้า ครับ บอกมือมันก็เสียตัวบัก
คักกว่าร้านอาหารอีกพี่น้อง คักกว่าภัตตาคารอีกเนี่ย แล้วกินมางานบุญ เอา บัดนี้ มาครับ มาครับพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวครับบัดนี้ครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ
นั่งเสียนั่ง
นี่ครับ อยู่จังซี่แหละครับ บรรยากาศวันหยุดครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่บ่มีหยังครับ หาแต่แนวกินครับ มาครับผม
เตียงไปเสียวะ
จวดได้บาด
ได้เตียงกันเลย
แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ นี่ครับ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ขาดไปเสียงเบนผู้หนึ่งครับ เคียดใส่พาข้าวผู้หนึ่งครับ บ่มาฮ่วมวงเลยมื้อนี้ ไอ้สอดาคือไอ้บุนี่เคียดให้ ด่าให้น้องให้นุ่ง บ่ฮ่วมวงเลยมื้อนี้
ยามเขากินข้าวกินน้ำ เฮ็ดพาข้าวเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแล่นหนี
แล่นหนีบ่ เคียด
เออ อย่าเด้อ อดพาข้าวเด้อซั่นน่ะ
จ่งแต่หลายถ้วยเห็นบ่
จ่งแต่หลายถ้วยกินบ่เบิดนี่สาดถิ่ม
ที่สาดถิ่มให้หมา
แม่น
โอ้ย คือใจร้ายใจดำกับน้องแท้
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วแล่นหนีเนี่ย
แม่นบ่ <laughs> เอา แซ่บๆ ครับพี่น้อง มาเด้อบาดนี้
หยอก